ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่พรีเมียร์ลีกรายวันนะครับแหมเห็นสีหน้าของเดวิดมอยยิ้มแบบนี้อย่าเพิ่งปิดไปไหนนะครับ ก็อย่างที่ได้เห็นสีหน้าของเดวิดมอยแล้วครับพวกเขาชนะแล้วก็ยิ้มได้ครับ ไปดูบทสรุปของเกมแล้วก็เรื่องราวของพรีเมียร์ลีกรายวันใน EP นี้กันเลยครับ เกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับเวสต์แฮมครับลิเวอร์พูลไปเยือนแล้วก็แบกสถิติไม่แพ้ใครมา 25 เกมนะครับ เสียประตูแรกไปก่อนเลยครับ จังหวะนี้อลิสันเบเกอร์เองพยายามจะฟ้องว่าโดนเข้ามา กดดันเข้ามาปะทะก่อนนะครับ ถึง 2 จังหวะ จังหวะแรกเนี่ยมิเกลอันโตนิโอ จังหวะที่2เนี่ยเป็นออกบอลหน้าที่อยู่ด้านหน้าเขานะครับ แต่ว่าผู้ตัดสิน เช็ค VAR แล้วครับก็ใช้เวลาเช็คพอสมควรนะครับสำหรับลูกนี้แต่ว่าก็มองว่าลูกนี้ไม่ฟาวล์และไม่เป็นแฮนด์บอลให้เป็นประตูกับเวสต์แฮมขึ้นนำ1-0 ครับลิเวอร์พูลเสียประตูจากลูกเตะมุม แต่ฟรีคิกสุดสวยของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับในช่วงท้ายครึ่งแรกทำให้ลิเวอร์พูลนั้น ไล่กลับมาครับตีเสมอได้สำเร็จโอ้โหโค้งดีจริงๆครับลูกนี้ต้องยอมให้แกเลยครับสุดสวยเลยครับ ลิเวอร์พูลครองเกมได้ดีกว่าครับแต่ว่าในช่วงครึ่งหลังมาโดนเกมสวนกลับลูกนี้ครับดูจังหวะที่โบเว่นลากมายาวเลยครับแล้วปาโบฟอร์นาวยิงเรียบร้อยครับ โอ้โห รับไม่อยู่เลยครับล้มช้าไปหน่อยสำหรับอลิสันเบเกอร์ดูจังหวะที่โบเว่นให้มาดูนี้ไม่ล้ำด้วยนะครับลากมาเองจากครึ่งสนามแล้วจบที่ปาโบฟอร์นาวเวสต์แฮมขึ้นนำ2-1ลูกเตะมุมอีกครั้งครับลิเวอร์พูลมีปัญหาในการป้องกันลูกเตะมุมแล้วโดนอีกแล้วครับโอ้โห เรียบร้อยเลยครับ3-1ครับมีปัญหาเรื่องการป้องกันลูกเตะมุมจริงๆนะครับดูเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนมองเฉยๆเลยครับปล่อยให้แซงขึ้นโมงโดดๆเลยหมดสิทธิ์แล้วครับคราวนี้อลิสันเบเกอร์ ลิเวอร์พูลต้องส่งเทพโอริกี้ลงมาแล้วก็ดูจังหวะครับกระดกหนึ่งครั้งแล้วยิงกลับตัวเข้าไปครับเป็นประตูไล่มา2-3แต่ไล่ไม่ทันนะครับสุดท้ายลิเวอร์พูลนั้นก็แพ้ในเกมนี้หยุดสถิติไม่แพ้ใครไว้ที่
And set pieces, which we didn't
25 นัด หลังเกมเจอร์เก้นคล็อป
allow too many in the first half as well,
พูด ถึง จังหวะ ที่
or too much maybe.
อลิสันเบเกอร์นั้น โดน
Second half, we didn't play
ขวางอยู่ด้วยแหละครับก็ งงเหมือนกันว่าผู้ตัดสินมองแบบว่าลูกแบบนี้ไม่ฟาวล์ได้ยังไงนะครับลูก
as clear as in the first half. So over the whole 90 minutes, I would have wished, or 95 minutes, I would have wished
นี้น่าจะเป็น ลูกที่ฟาวล์
that we are more
นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เจอร์ เก้นคล็อปเองให้สัมภาษณ์ไว้
clinical, ruthless in the last third. We didn't have enough
ในช่วงหลังจาก เกมการแข่งขันนะครับบอกว่าโอ้โห
finishes really.
ลูกที่อลิสันเบเกอร์
Over the whole 95 minutes for the
ขึ้นไปเนี่ยน่าจะฟาวล์อย่างแน่นอนนะครับ นี่ครับดูสิ่งที่คล็อปพูดถึงครับเนี่ยเขาบอกว่าผู้ตัดสินควรจะ protect ผู้รักษาประตูมากกว่านี้นะครับผู้รักษาประตูโดนทั้งกีดขวางโดนทั้งเข้ามากดดันมากันแบบนี้แต่ว่าผู้ตัดสินไม่ให้ฟาวล์เลย นี่เป็นสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปสัมภาษณ์ค่อนข้างจะหงุดหงิดเหมือนกันอีกส่วนหนึ่งเจอร์เก้นคล็อปเองก็ติงลูกทีมนะครับบอกว่าตอนที่เสมอได้ 1-1 เนี่ยบุกกดใส่เวสต์แฮมได้แต่ว่าเสียบอลง่ายไปหน่อยนะครับเป็นที่มาของการเสียจังหวะสวนกลับแล้วก็ เสียประตู 2-1 น่าจะอดทนแล้วก็กดดันเวสต์แฮมได้มากกว่านี้นี่เป็นสิ่งที่คล็อปเองไม่ได้ติงแค่ผู้ตัดสินนะครับเจนคล็อปติงลูกทีมด้วยเช่นเดียวกันว่าน่าจะดีกว่านี้ส่วนนี้อีกหนึ่งจังหวะที่คล็อปบอกว่าลูกแบบนี้น่าจะเป็นใบแดงนะครับ จังหวะที่เครสเวลพุ่งเข้าเสียบใส่ลูกนี้แล้วเหมือนมี follow เข้ามา ขาเนี่ยยกมาค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับเข้าใส่จอร์แดนเฮนเดอร์สันดูภาพช้าครับ VAR เช็คแล้วด้วยนะครับนี่ครับยกแล้ว follow ไปแต่มันก็สูงสูงเลยได้แข้งมานะครับถึงแม้จะไม่ถึงหัวเข่าก็ตามแต่ดูอันตรายทีเดียว ผู้ตัดสินไม่ได้ให้อะไรนะครับ
It is, yeah.
ส่วนผู้ชนะเดวิดมอยครับก็ บอกว่าโอ้เป็นเกมที่
It was a brilliant victory. It's a really good team.
พวกเขาทำได้ดีจริงๆนะครับแล้ว ก็
But, you know, we played Chelsea really well, so to come and
ลากผลงานในการที่ดีมาตั้งแต่เกมวัน พฤหัสแล้วก็มา เกมนัดนี้ด้วย
sort of put on a performance and the energy
ส่วน การที่ลูก ทีมผลงาน
hanging on the end as well was great for the
ขึ้นมาอยู่ในอันดับ top ของตารางนี่ก็ต้องบอกว่าชื่นชมลูกทีมทุกคนนะครับ
That
เล่นกันได้ดี และนี่คือผลการแข่งขันที่
changes to your formation.
หลายๆคนต้องการนะ
I'm guessing to stop them playing through you a little bit.
ครับ แล้วก็เขาบอกว่าดีใจแหละครับที่
Yeah, I think
ชนะในเกม
you've seen Liverpool play recently.
ที่สำคัญ สำคัญแบบนี้ได้
They've been so good with the ball, and I
นี่เป็นการให้สัมภาษณ์
think that improved.
หลังเกมของเดวิดมอยส์นะ
And we tried to shore it up a little bit.
ครับหลังจากที่ เอาชนะลิเวอร์พูล
Didn't like it as much in the first half.
แล้วก็หยุดสถิติ ไม่แพ้ใคร
I didn't really like the way we played.
25 นัดของลิเวอร์พูลลงได้
So we done another subtle change at half time.
โดยอดีต กุนซือเอเวอร์ตันและแมนยูไนเต็ด ไปดูเกมของคอนเต้เกมแรกหน่อยครับสเปอร์เจอกับเอเวอร์ตันนะครับคู่นี้จบด้วยผลเสมอ 0-0 นะครับแต่ว่ามีจังหวะหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ในเกมของเอเวอร์ตันกับสเปอร์ ลูกเสียบนี่แหละครับนี่ครับคล้ายๆกับกรณีที่เคสเวลเสียบใส่ลิเวอร์พูลลูกเสียบของโคเกตครับโอ้โหนี่ follow through เข้าไปแบบเน้นๆเลยครับมันค่อนข้างจะคล้ายกันครับคุณผู้ชมแต่ว่า มัน ต่างกันเล็กน้อยตรงที่โฮเกตเนี่ย ยกสูงขึ้นมาเหนือหัวเข่าครับ เข้าไปใส่ฮอยเบิร์กลูกนี้ดูครับ มันค่อนข้างชัดมากนะครับหนักแบบไม่จำเป็นเลยครับเคลียร์ได้แล้วแต่แหม follow ไปลูกนี้โดนใบแดงเลยครับตอนแรกให้เหลืองก่อน
And
หลังจบเกมคอนเต้บอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยากนะครับไม่
I
ได้ชอบหรอกครับกับผลเสมอแต่ว่า
started to work with my players
ทำยังไงได้ครับผลเสมอนี่แหละจะเป็นบทเรียนที่ดีครับทำให้รู้ว่าเราผิดพลาด
Wednesday, and
อะไรเมื่อเราเก็บ
we played the two games against
ชัยชนะไม่ได้ นี่คือสิ่งที่คอนเต้บอกไว้นะครับเขาบอกว่าเกมกับวิทยาเนมเมื่อกลางสัปดาห์เองก็มีบทเรียน
games vital importance Conference League.
แล้วเกมนี้ก็เป็นบทเรียนชั้นดีครับ
We know they need to continue our
และก็หวังว่าลูกทีมนั้นจะทำได้ดีกว่านี้
and we want to try to be competitive in this competition and
ในเกมนัดต่อๆไป นี่คืออันโตนิโอคอนเต้กับการกลับมาคุมพรีเมียร์ลีกเกมแรกของเขานะครับใน
give satisfaction to our then to play
สีเสื้อของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ
against Everton. Goodison Park is not a good place for.
พาคุณผู้ชมไปดูอีกเกมนึงครับเกมของอาร์เซนอลที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยครับเกมนี้พวกเขาเองเจอกับวัตฟอร์ดแล้วก็เอาชนะไปด้วยประตูชัยประตูเดียวของเอมิลสมิธโรนะครับ ฟอร์มกำลังดีต่อเนื่องเลยครับ ดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษคนนี้ครับเอมิลสมิธโร ดูจังหวะที่ โดนสกัดมาแล้วแต่ไม่ขาดนะครับเข้าทางปืนของสมิธโรเลยครับจริงๆน่าจะมากกว่านี้นะครับถ้าเปียร์เอเมริกโอบาเมยังเองฟอร์มไม่ออกทะเลไปซะก่อนน่าจะมี2หรือ3ไปดูตารางคะแนนกันหน่อยนะครับอันดับ1ยังคงเป็นเชลซีนะครับนำโดดๆเลยครับชนะไป8นัดเสมอ2นะครับมี 26 คะแนน ขณะที่อันดับ 2 เป็นแมนซิตี้นะครับ อันดับ 3 เป็นเวสต์แฮมที่ชนะลิเวอร์พูลแล้วก็กระโดดขึ้นมาเหนือลิเวอร์พูลได้นะครับ ส่วนลิเวอร์พูลในอันดับที่ 4 ก็ตามมานี่เป็น top 4 ในปัจจุบันนะครับ ส่วนอาร์เซนอลที่ออกสตาร์ทไม่ดีแต่ว่าฟอร์มหลังๆนี่ยอดเยี่ยมมากนะครับ ชนะ 6 เสมอ 2 และแพ้ไป 3 นะครับ เก็บไป 20 คะแนนอยู่อันดับที่ 5 แล้วครับ เหนือทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนสเปอร์ครับยังคงอยู่กลางตารางที่อันดับที่ 9 นะครับ มี 16 คะแนนจากการลงสนาม 11 นัด ต้องดูว่าคอนเต้หลังจากนี้จะฟอร์มดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่เป็นพรีเมียร์ลีกรายวันใน EP นี้นะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID